สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวราศีเมษทุกๆท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Saruta Payakorn กลับมาพบกับการทำนายดวงชะตาของชาวราศีเมษประจำเดือนตุลาคมปี 2564 กันนะคะ ชาวราศีเมษคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 13 เมษายนถึง 14 พฤษภาคม โดยคำทำนายนี้นะคะจะใช้โหราศาสตร์ไทยในการพยากรณ์ ซึ่งการทำนายดวงครั้งนี้เป็นเพียงภาพรวมของชาวราศีเมษเท่านั้น ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีเมษเดือนตุลาคมนี้นะคะ น่าจะเป็นเดือนที่จะมีเรื่องดีๆนะคะ หลายๆเรื่องเข้ามาทำให้ชาวลัคนาราศีเมษจะได้สบายใจกันขึ้นบ้างแล้วนะคะ ในด้านการงานนะคะ ดาวพฤหัสได้ถอยกลับเข้ามาสถิตอยู่ในภพกัมมะ เข้ามาอยู่ในเรือนการงานของชาวลัคนาราศีเมษอีกครั้งตั้งแต่วันที่ 28 กันยายนที่ผ่านมา ดาวพฤหัสถอยกลับมารอบนี้นะคะ ถือว่าส่งผลดีให้กับชาวลัคนาราศีเมษในเรื่องของธุรกิจ ในเรื่องของการงานแล้วก็กิจการของคุณ แต่ว่าในช่วงต้นเดือนตุลาคมนะคะ ดาวอังคารดาวประจำตัวของคุณ ยังโคจรยังสถิตอยู่ในภพอริแล้วก็ยังมีมาตรฐานที่เป็นมหาจักร ก็อาจจะทำให้ในช่วงต้นเดือนนะคะ ชาวลัคนาราศีเมษอาจจะต้องเหนื่อยนิดนึง คุณอาจจะต้องไปลุยกับปัญหาต่างๆ แบบหลีกเลี่ยงไม่ได้นะที่มันเข้ามา จะเป็นช่วงเวลาที่คุณพร้อมสู้ แล้วก็เป็นช่วงเวลาที่คุณก็ใจร้อนเป็นอย่างมากเลยนะคะ ในช่วงนั้น ดังนั้นชาวราศีเมษนะคะ ก็ต้องพยายามอดทนไปก่อน เพราะว่าจะต้องรอให้ดาวอังคารนะคะ ย้ายเข้าไปอยู่ในราศีตุลก่อนในวันที่ 21 ตุลาคม จะมีจุดพลิกผันที่ดีเข้ามา ดึงดูดโอกาสดีๆ ดึงดูดโชคลาภวาสนาเข้ามา เพราะว่าดาวประจำตัวของเรานะคะ พอไปโคจรอยู่ในราศีแม่ธาตุ จะได้เกณฑ์กับดาวพฤหัสที่เป็นทั้งองค์เกณฑ์ปัสสาวะเกณฑ์กับตัวของคุณเอง ก็จะส่งผลให้เกิดการเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นกับชาวลัคนาราศีเมษ หากคุณกำลังเดือดร้อนนะคะ คุณก็จะได้รับความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่ เจ้านายก็จะให้การสนับสนุนคุณ หรือในบางคนนะคะ จะเป็นเรื่องของหุ้นส่วนหรือว่าคนใกล้ตัว อาจจะเข้ามาสนับสนุน หรือว่ามีบางอย่างเข้ามาทำให้คุณเกิดปาฏิหาริย์ขึ้น แล้วก็สามารถที่จะทำงานให้สำเร็จได้อย่างที่ตั้งใจเอาไว้ อดทนรอก่อนนะคะ ช่วงต้นเดือนไปจนถึงวันที่ 18 ตุลาคมนะคะ ก็อาจจะมีเรื่องของความขัดแย้งเกี่ยวกับที่ทำงานเข้ามาบ้าง บางคนลูกน้องก็สร้างปัญหา บางคนก็ถ้ามีเจ้านายเจ้านายก็ดูจะวุ่นวายกับคุณมากเกินไป แต่ว่าพอพ้นวันที่ 18 ตุลาคมไปแล้วนะคะ สถานการณ์ต่างๆที่มันวุ่นวาย มันก็จะโอเคมากขึ้น เพราะว่าดาวก็ได้โยกย้ายออกจากภพอริเกือบหมดแล้ว ชีวิตก็จะกลับมาเข้าที่เข้าทางมากขึ้น เริ่มต้นเดือนนะคะ อาจจะเหนื่อย อาจจะหนักนะคะ แต่พอปลายเดือนก็จะดีขึ้นแบบเห็นได้ชัดเลย และการที่ดาวพฤหัสเขามาอยู่ในราศีมังกร เรื่องของการปรับเปลี่ยนการเปลี่ยนแปลงเข้ามาก็จะโดดเด่นในเรื่องของหน้าที่ในเรื่องของตำแหน่งแล้วก็ในเรื่องของการเรียนการศึกษานะคะ ส่วนด้านการเงินนะคะ ในวันที่ 3 ตุลาคม ดาวศุกร์ดาวการเงินของคุณจะย้ายโคจรเข้าไปอยู่ในราศีพิจิก ซึ่งเป็นภพมรณะของดวงชะตา ดังนั้นนะคะ เดือนตุลาคม งานดีขึ้นแน่นอน มีจุดเปลี่ยนที่เข้ามาแน่นอน แต่ถ้าพูดถึงในเรื่องของการเงินเดือนนี้ชาวลัคนาราศีเมษค่อนข้างที่จะมีเรื่องให้ต้องใช้จ่ายค่อนข้างเยอะเพราะว่าดาวศุกร์ในราศีพิจิกเขามีมาตรฐานที่เป็นประ ก็จะมีเรื่องของการที่ทำให้การเงินของคุณรั่วไหล ดังนั้นชาวลัคนาราศีเมษก็ต้องบริหารจัดการในเรื่องของการเงินบ้างนะคะ แต่ข้อดีของเดือนนี้ก็คือคุณจะฝืดเคืองในแค่ช่วงระยะเวลาสั้นๆเท่านั้น เพราะว่าต้นเดือนวันที่ 3 ตุลาคม ดาวศุกร์ไปอยู่ในมรณะอยู่ในราศีพิจิก แต่พอในวันที่ 21 ตุลาคม ดาวประจำตัวของคุณก็คือดาวอังคาร จะย้ายเข้ามาอยู่ในราศีตุลแล้วก็จะเป็นอนุเกษตรนะคะ จะเป็นเกษตรสลับเรือนกับดาวศุกร์ส่งผลให้การเงินเนี่ยกลับมาดีขึ้นอีกครั้ง ดาวการเงินกลับมาเข้มแข็งมากขึ้นนะคะ ก็จะทำให้ชาวลัคนาราศีเมษในช่วงปลายเดือนจะมีความสามารถในการหาเงินได้แบบทันท่วงที แต่ยังไงก็ต้องยอมรับนะคะว่าเดือนนี้หาได้เยอะก็จ่ายเยอะเหมือนกัน และสิ่งที่ยังโดดเด่นมากๆนะคะสำหรับชาวลัคนาราศีเมษก็คือ คุณยังมีดาวราหูโคจรอยู่ในเรือนการเงินของคุณทำให้มีโชคลาภทางการเงินเข้ามาอยู่ตลอด มีโอกาสในเรื่องของการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะคะ ภาพรวมการเงินต้องบอกเลยว่าเดือนนี้อาจจะเหนื่อยหน่อย พอสักปลายเดือนสภาพคล่องทางการเงินจะดีขึ้น แล้วก็จะมีโชคลาภเข้ามาแบบฟุกๆ ได้เงินแบบไม่คาดฝันเข้ามาด้วยนะคะ ส่วนด้านความรักของชาวลัคนาราศีเมษนะคะ ก็ต้องระวังในเรื่องของความรักซ้อน รักสามเศร้าเข้ามา ส่วนคนโสดเดือนนี้ต้องระวังคนเจ้าชู้ คนที่มีอดีตหรือว่าคนที่มีเครดิตไม่ดีมาจีบคุณด้วยนะคะ ส่วนคนมีคู่เรื่องเงินทองผลประโยชน์จะเข้ามาเป็นตัวแปร มาเป็นตัวกระตุ้นให้เกิดการทะเลาะกัน ช่องทางความรักเดือนนี้จัดว่าไม่ค่อยดีนะคะสำหรับชาวลัคนาราศีเมษเพราะว่าดาวศุกร์เสียนั่นเอง ระวังในเรื่องของการที่จะทะเลาะกัน การมีปากเสียงกัน หรือว่าการสื่อสารต่างๆกัน ที่คุยกันเข้าไปแล้วมีปัญหากันนะคะ คุยกันไม่เข้าใจ คุยกันไม่รู้เรื่อง จบกันไปแล้วนะคะกับการทำนายดวงชะตาของชาวราศีเมษขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามารับฟังยังไงก็กดติดตามด้วยนะคะจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปขอบคุณค่ะ